มามีให้ยูลากบะหมี่ไม่ใช่ให้บะหมี่ลากอยู่ยู หนูก็เดินไปเลยหนูก็เดินตามไปเลยลูก หนูก็วิ่ง <laughs> โอเคโอเคโอเคมา บะหมี่ลากอยู่ยูเหรอลูกเอ็นดูจัง
เดินไป
โอ้ย
ไม่เป็นไรนกช่วยอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยูก็ให้ป้านกลากสิ
นกถือให้นะ
โอเค บะหมี่แกล้งน้องแกล้งพี่ หนักเลย หน้าสั่นเลย
โอเคโอเคโอเคเล่นชิงช้าเล่นชิงช้า
เห็นไหมหนูจะลากเองหนูก็ลากไม่ได้เพราะบะหมี่แรงเยอะลูก ให้ป้านกลากให้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ
อยู่เล่นอันไหนคะ นี่นะเล่นดีเนี่ย
มามีให้ยูลากบะหมี่ไม่ใช่ให้บะหมี่ลากอยู่ยู หนูก็เดินไปเลยหนูก็เดินตามไปเลยลูก หนูก็วิ่ง <laughs> โอเคโอเคโอเคมา บะหมี่ลากอยู่ยูเหรอลูกเอ็นดูจัง
เดินไป
โอ้ย
ไม่เป็นไรนกช่วยอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยูก็ให้ป้านกลากสิ
นกถือให้นะ
โอเค บะหมี่